มากินข้าวนำยายเคนพี่น้อง ซุปหน่อไม้กับผัดผักคะน้าเนาะ คะน้าข้างบ้านยายเคนนี่ล่ะ ปลูกเองกินเอง แซ่บจ้ะพี่น้อง มันก็บักเขีย ผัดผัก ซุปหน่อไม้ไม่ได้บักพริกอ่ะ กินมันสวงกับหม่องพี่น้อง เป็นยังไงบุอืม มามา
บักเขียนี่เฮาก็ซุปได้เลยนี่
เอามันอ่อนมันมันบ่หืนมันก็สิซุปได้คือกันตัวแม่ใหญ่
อืม บ่ดินมาตะนามื้อเช้านี่กูเลยว่าเดี๋ยว
อืม
อัน
นี่หมากผักไส้พี่น้อง หมากผักไส้ คุยกันกับซุปหน่อไม้
เข้ากันกัน
บ่พากันไปลงมันป่าบ่
โอ้ยไปลงจังได เฮียนได้ห้วยหน้ามึงมีอันนั้นเด้อเฮียน
มีหยังแม่
มีแมง
แมงแบบใด
แมงกะไปอยู่
ฮะ
แมงอีกะไป
ในห้วยนั่นบ่
เออ
กัดไผล่ะ
ว่าไง
ฮะ
กัดยายเกิดกัดพ่อแม่บวน
บ่ สร้างบ่า
ว่าโอ้ยมันน้ำมันมาตั้งแต่ แต่น้ำมันมาพุ่นแหม่
น่ะ เอ้า ที่จริงน่ะมันก็บกอยู่เด้เนาะ
เออ
อืม
น้ำมันบกแล้ว
หอยหน้ายายเก้นมีปิ่งเหมือนกัน มันบกอยู่มันคือมีป่ะ
โอ้ยมันมันมาตั้งแต่หวดพุ่นละ
คือแม่นมันมาน้ำกล้วยแม่ใหญ่
บ่น้ำล่วงตั้งแต่พุ่น
ลวงมาตะอ่างกุลิงอดมันบ่
เออ
แสดงว่าปิ่งอ่างกุลิงอดลงมา
มึงว่ากูปีมันมีบ่ปีนี้มันมี
บ่ ทุกปีนบ่มีเลย
เออ
หนูยังไปงมบักหอยเสืออยู่
ปีนี้มันมีกูว่า
มันปีนี้บ่ไปแล้ว <laughs>
ผู้ใดก็อยากไอ้อ้อมบ่
ปีนี้บ่ไปแล้วงมบักหอยเนาะ
บ่กินบ่กิน
บ่กล้าแล้วพี่น้อง
จับพ่อใหญ่ตัวพ่อพี่
ย่าน เว้ย ปิ่งข้าวมันบ่ หวยหน้ายายเกินมีปิ่ง ผู้บ่ย่านยังสิได้กินเนาะพี่น้อง อันผู้ย่านบ่ได้กินเด้อ พี่น้อง เอาหมากผักใส่หมากผักใส่คุย มันเข้ากัน ซุปซุปหน่อไม้กับผักใส่ ใบมันยายเคนก็กินคือกัน บางสองสามมื้อ ไปงานศพ งานศพแม่ยายเนาะงานขาวดำ งานขาวดำแม่ใหญ่แม่ใหญ่เฒ่าเออ เอื้อยเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นพี่สาวพี่สาวแม่ ยายเคนก็เลยได้โพสต์ ลง มื้อนั้นก็เลยบ่ค่อยได้ลงดอกได้ลงแต่ช่วงค่ำ พี่น้องเป็นจั่งใดน้อมีผู้ปังปังบ่ มีผู้ปังบ่เออยายเคนบ่ค่อยปังดอกแต่ว่าก็ ทำไปเรื่อยๆตามหน้าที่เนาะพี่น้อง หาเกิดฟลุก ธรรมดาล่ะเราบ่แม่นคนดัง แต่มื้ออื่นนี่สิไปขึ้น ขึ้นบ้านใหม่เออเรือนอยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะ เดี๋ยวยายเคนก็สิถ่าย คลิปวิดีโอลง นำให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะ ยายเคนก็สิ อัดคลิปไปประมาณ เก้านาทีสิบนาที แซ่บอยู่พี่น้อง บักเขือยายเคนปลูกเอามันบ่หืน เป็นบักเขือคืนอยู่แต่ว่าบักเขือคืนพลอย เดี๋ยวนี้คนก็เล่น หลายหลายพี่น้อง คนใหม่หลายอืม แต่กี้พันได้ผ่าน พันได้ผ่าน ก็ดันดีดีอืม เดี๋ยวนี้คลิปบ่ คลิปบ่บ่ปังบ่ดันให้พี่น้อง ห่าลางเที่ยก็ เฮ็ดไปตามหน้าที่เรา เพราะว่าเราได้ลงมือแล้ว เราผ่านแล้ว ซั่วเราสิผ่านเนาะพี่น้อง ลงไปเรื่อยเรื่อยล่ะ เพิ่นเอาเดือนละหมื่น ผู้เพิ่นปังอืม ยายเคนน่ะ หกเดือนสิได้พอหมื่นบ่ แต่ว่าก็เฮ็ดไปคือเก่าหั้นล่ะมันได้ผ่านแล้วเนาะพี่น้องอืมมันเป็นอาชีพเราคิดว่าเงิน รายได้เออรายได้เสริม อืม แซ่บพี่น้อง เราเก็บมาใหม่ใหม่มันกรอบ อืม เพิ่นว่ากินได้ก็เป็นหวานเป็นยา ไปกัดให้หยังลูกลวดเด้นั่น ลวดเด้นั่น กินไปทั่วทีบ เดี๋ยวลวดกับบาดปาก น้องโมโมแล้วดื้อพี่น้อง เป็นหมากหมากใหม่ๆสดๆว่าได้เข้าตู้เย็นได้นี่ยายเคนเก็บมาแล้วมาล้างเลย มันสิดังก๊อบๆจ้ะ อืม เดี๋ยวมื้ออื่นยายเคนสิถ่าย เป็นคลิปวิดีโอลงนำ เพราะว่าแต่ละ คนก็เฮ็ด บ่คือกันเนาะพี่น้องวิธีการ การเตรียมงาน ของคนเราก็เฮ็ดบ่คือกันห่าลางคนก็ เฮ็ดเป็นแบบแบบบุฟเฟต์เด้พี่น้องบ่ได้หาพาข้าวยากเออบ่ได้หาพาข้าวยาก ไผอยากกินหยังก็ไปตักเอา มีซุแนวเนาะ ของหวานของคาว หยุดหยุดหยุด ตัวตัวแล้วหิวข้าวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะเส้นหา ผักใส่หน่อย ยายเคนก็มักกินขมๆเนาะมันก็เลย ผู้มักก็สิแซ่บคือว่านั่นล่ะ ยายเคนมักกิน ขมๆจักหน่อยคือหมาก หมากลิ้นฟ้าแล้วก็อั่น หวายอ่ายายเคนมัก แกงหวายแกงหวายพี่น้อง เว้าจากันจักหน่อยยามมื้อเช้า อืม เจ้ายายเคนก็ไปตัด ตัดกล้วย หมากมันได้ใหญ่ปานใดเดะพี่น้อง แต่ว่า ต้นเลาตายอืมยายเคนเลยไปตัดลงเลย แล้วเอาออก สิเอาหยังมาใส่เลาบุ เป็นหมากยามใดล่ะเป็นเป็นต้นเป็นต้นเป็นโรคตายแหมอืมยายเคนก็บ่เคยปลูกกล้วยเนาะ บ่เคยรักษา ปลูกไว้อยู่แต่ บ่รู้จักวิธีรักษา กินยามใดก็แซ่บพี่น้องหน่อไม้ แต่หน่ออ่อนอ่อน อืม มันแก่ไปบุ อืม พี่น้อง เป็นไงนะ แต่ว่าหมากหมากลิ้นไม้ยายเคนแบบว่ามันขิวเนาะคันกินดิบเนาะยายเคนสิมักมักเผา แต่ว่าหมากอันนี้ยายเคนมักกินดิบอยู่ กินดิบนำแล้วก็ลวกพอ ลวกพอบ่บ่ให้มันนั่นเปื่อย ลวกสุกจักหน่อยแล้วก็เอาเลยเนี่ย อืม แซ่บ ข้าวงายพี่น้องข้าวงาย อืม ยายเคนก็สิขอเก็บ วิดีโอไปเรื่อยๆอืมมื้ออื่นยายเคนก็สิเก็บอีกแต่ว่าตอนนี้ยายเคนก็สิขอ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวมื้อรุ่นยายเคนเฮ็ดใหม่อ่าเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเว้าจากัน เป็นประจำนั่นละยายเคน สู้ๆพี่น้องสู้ๆสู้คือเก่า <laughs> บ๊ายบาย <laughs>